เฮ้ย300กว่าหลาเลยเหรอ เครื่องมัน <laughs> เพี้ยนเปล่า388หลาเนี่ย มันไม่ เฮ้ย300กว่าหลาเลยเหรอ เครื่องมัน <laughs> เพี้ยนเปล่า388หลาเนี่ย มันไม่น่าจะขนาดนั้น <laughs> ไอ้388หลาเมื่อกี้นะครับคือลูกกอล์ฟแตก ลูกกอล์ฟแตกเลยนะเขาเนี่ยชิ้นส่วนมัน สุดยอดเลย หัวไม้ผมแตกเปล่าวะ ไม่แตก ไม่แตกหัวไม้ไม่เป็นไรแต่ลูกกอล์ฟแตก <laughs> เดี๋ยวไปดู